สวัสดีครับพบกับรายการ ซี ซี Casting ครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับผม โอเค โอ้ แกะ แกะ ฉันขอเอาไปทำที่นอนหน่อยนะ โอเคนะครับ บางคนอาจสงสัยว่าของพวกนี้นะครับ ผมมาได้ไงนะครับ บอกไว้เลยนะครับ คือผมไอ้นี่ก่อนอัดแล้ว คือผมเล่นก่อนอัดนะครับ คือบอกง่ายๆคือผมลืมอัดนะฮะ ก็ตอนแรกกะจะเล่นธรรมดาทีนี้ น้องบอกว่า เอ้ย ทำไมไม่อัดเลย อ่ะ ก็อัด อัดก็อัด อ่ะ อย่างนั้น อ่ะ งั้นต่อไปเลยก็ได้ ก็อะไรแบบเนี้ย โอเคถ้าน้องพูดช้ากว่านี้นี่ โอ้โห ไอ้นี่ไปแล้วนะ คือกำลังจะสร้างบ้านนะ ดูของดิ ดูของ ดูของดิ กำลังจะสร้างบ้านแล้วอ่ะ อันเนี้ย ฟักทองเนี่ยผมไปเจอตอนไอ้นี่นะ ตอนผมเดินหาที่อยู่อ่ะ เจอฟักทองเต็มเลย เอา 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 แล้วตอนบ้านบ้านอยู่ เอ้ย ตอนแรกบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ตรงนี้ นี่จำได้ ตัดมา ไอ้ตัดหญ้าไว้ ใช้เนี่ยตัดหญ้า ไม่เข้าใจทำไมไอ้หลอดเขียวๆไม่ลด โอเค งั้นเรามาสร้างบ้านกันเลยนะครับ โอเค โอ้โห ไม้เยอะจัง สร้างบ้านดีกว่า บ้านผมเอาเป็นบ้าน อ้าว อ้าว กรรม โอเค เข้ามาในบ้านแล้วก็ต้อง นี่เตาเผา กล่องครับ โอเค นี่ เตาเผา โอ้ โคหมด โคทำท็อปหมดเลย เดี๋ยวไปขุดใหม่ โอ้โห แล้วตรงนี้ไม่รู้ด้วยโคขุดตรงไหน เดี๋ยวต้องหา โอเค งั้นก็ต้องคราฟเตียงนอนก่อน <coughs> โอ้ย ขอโทษนะครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ย เมา เมา นี่นี่ โอ้ย โอ้ย ช่างมัน ช่างมัน โถย ตอนแรกกะจะใช้ไม้ดำ โอ้ แล้วตรงนี้ทำอะไรเนี่ย ที่เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ เอาบ้านให้เล็กกว่านี้ดีไหม ทำไม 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 มันจะได้พอดี ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ข้างบ้านเขาเปิดเพลง โอเค ต่อไปก็ทำ เดี๋ยวก่อน นี่พอดี โอเค บ้านนี้ผมอาจจะไม่ได้อยู่ถาวรฮะ ถ้าเล่นไปไกลๆก็อาจจะย้ายที่หรืออะไรแบบนี้ ก็อาจจะได้นะฮะ เพราะว่า เนี่ย ต้องใช้ไม้ดำ ในการประหยัดการ ใช้ไม้ทำบ้าน โอเค ต่อไปก็ทำหลังคา เราจะขึ้นยังไง อ้าว โอ้ย วางไม่ได้ เฮ้ย โอเค คลิป คลิป Minecraft นี่ผมจะหยุดไว้เป็นคืนๆนะครับ อย่างแบบว่า อย่างพอนอน อ่า นอนผมก็จะหยุดคลิปหนึ่ง นะครับ เพื่อประหยัดเนื้อที่ พูดปุ๊บก็จะจบคลิปแล้ว อื้อหือ อ๋อ monster monster ถ้ามีเสียง รบกวนก็ขอโทษด้วยครับ ไม้หมดเหรอ มาอ้าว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  โอเค เรามีหลังคาแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ย โอ้ย โธ่ คลิปนี้ คลิปนี้อาจจะ นอน นอนดีหรือเปล่า นอน นอนนะ นอน อ่านอนก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยนอน โอเคครับ โอเคครับ งั้นผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม